แกโบหิตกับจำเป็นเนาะซอยพ่อแม่เนาะปัญวาสำเนียดังได้ดังได้ดดเป็นเดือนผู้เล่าทุกคนเนาะเป็นเดือนปัญวากับแค่นี้แบกมาเพื่อสิได้มาดังไฟหนึ่งเขาหิ่งในอยู่ในก,กินเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นแนวง่ายนะเบื้งเนี่ยบแบกมาแล้วยังมาตัดอีกแบบนี้พี่น้องเป็นท่อนเป็นท่อนน้องก็บ่ได้ไปตักมาเพราะว่าโตงเอ้านี่พี่น้องโตงน้ำฝนนี่ พนกับบุตกพอเป็นยามแรงเนาะกัไปตักอยู่หวยสบายดีสบายดีสบายดียดยด FC ทุกคนน้องมณีกัมาหาน้องเพื่อนคือเก่าพี่น้องคลิปมือวานในบาเลลงเพื่อนกันหนึ่งเข่าเนาะมีเอฟซียลคนว่าโอ้ปานบุเคเห็นเดอร์เพื่อนว่าปานแดงอยู่ทางหนาเพื่อนว่าเนาะกับบุษโแเลทุกคน จะเปลี่ยนอะไรเนาะถาเบิงบางคนก็นโอ้ของดีได้เบาลเล่เป็นอยู่ในตาตัดพื้นมอนอ่ะอืมอันนี้บ่พื้นตัวน้องดังมือนนหนักหนักแบบนี้ป้อ mm. พื้นอีซังอ่ะเนี่ mm. พื้นกาแฟกาแฟไปห้าม,มาแต่ใช่ยังไงเอาสวนแบกเอาอีกแม่ mm. อุ้ยไพ่แบกน้องบ่หรือว่าแม่นำแบกน้ำน้องแม่นะ mm. อ๋อแบกกับแม่ป่ออุ mm. ้ยเบิ่งทุกคนเพีย แบกมากเพื่อสิได้มาดังไพ่หนึ่งเขาเห็ดในอยู่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นแนวง่ายได้เบิ่งนเนี่ยแบกมากแล้วยังมาตัดอีกแบบนี้พี่น้องเป็นท่อนเป็นท่อนโอ้กะถือว่าเก่งนะเนาะใกล้เตอบป์ปไปใกล้ใกล้อูอย้ยางไปแถปวแถวไหนแถวพูดปุ้นแลยเนาะแถวพูดอู้ทุกคน เอาตัดๆจะไายมาได้พื้นในบาิเลณทำลายท่าเบิ่งงด้วยพี่น้องวิธีชีวิตขีเพ,พ,พื้นเนาะกระดุอยู่ขยันพี่น้องหาพื้น,นมาตัดซอยพอมเมเฮ็ดเวียเฮ็ดงานด้วยทุกคนเนี่ยแต่ดูตอนอยู่เนาะพี่ มาห่งหมากดกเนาะมาห่งหมากดกดกทุกคนตัดพื้นเผื่อมาดังไฟทุกคนโอ้มื่อนี้บ่ได้ไปตักน้ำปะบ,บ่ไปตักแล้วบ่อ๋อบ่ลเร็มากาบ่ลทันอ๋อบ่ลเร็มากบ่ลทัน,นเนาะมื่ออื่นตักอีบ่มื่ออื่นบางทีบางทีอ๋อเออพิ่นดุได้ทุกคนขยันนะ อายุเดี่ยนี่ก็ประมาณตัปีแล้วลืมเลยสิบหกสิบหกสิบขาวสเจ็ดเนาะเริ่มใหญ่ๆแล้วพี่น้องนอะแต่ว่าคือว่าแหละก็เป็นแบบสาวมันอกมาน่าพี่น้องแต่ทุกอยากแน่เนาะนี่เบื่อเพื่อนทุกคนที่ไายเบิ่งเป็นบ้านดำๆเพราะว่าเพื่อดังฝ้ายดังพื้นลร้มดำอยู่นี่ทุกคนเนี่ยมาฝายอยากจะแจงด้วย น้ำนี่น้ำนี่บางที่พนตกน้องก็บบ่ได้ไปตักมาเพราะว่าตรงเอ้านี่พี่นนองตรงน้ำฝนนี่ฝนกับ่บสุตกเพราะเป็นยามแรงเนาะก็ไปตักอยู่หัวยเพื่อมาใส่มายังนะะนเนาะน้ำเจาะน้ำโปมบอมีเนาะทุกคนแบกสิบบนักประโูบ่บอมี่ลดคนบ่บ่ คือบอท่านแหงปนไดพื้นจ้ะแล้ว <Yeah. S 1> ตัดปะอ๋อตัดปะแบบตากแดดอีกเนาะตากแดดอีกให้แหงอ๋อแบบนี้เด้อทุกคนถ้าว่าแบบฮาวามาตากแดดไว้เนาะมันจะสบายนั่นแหละทุกคนเพราะว่าหยาบมันก็เป็นยามแรงแล้วยามนี้ฝนกับโบสูตกมันก็นเลยงางแน่เพราะว่ามันแดดมันจะแหงไว้เนาะจะได้กาแฟได้สุกลวบ่ เดี๋ยวบ่าวเหล่สิตัดซอยพ่อนนะ้อทุกคนอีต้นเพื่อน ไปพี่น,น like ้องเนาะสีซอยน้องเพื่อนทุกคนแบบพี่ต้นแเ้ากับนี่ยังพี่น้องกัเรื่องข้ามสี่ไฮนอกกับซอยเรื่อยเรืยแห้งติดพื้นกับพเพื้นห้ามาแต่แต่ป่าเนาะแต่เนี่ยเมื่ท่านแห้งก็ขุ่นี่ยงงีเกี้ยวอยู่เบื่อเดี๋ยวว่าคนสีตากแดดเนาะ าดแดดกันเลยห้ามาเพื่อมันสบายแลเลยงบอยูปะดีเลยนะเมนดีแล้วแบกนี่กัเมื่อไหนเนาะหุ่นบางเงา ประามาณอาฮกแมคุณชวนซ่งกบง,งเลยตัดสนีได้ป่หรือว่าตัดส,สันได้ลุกดีป่าืนอันน,นี้ดีแฮนหักขวันได้แฮน มาสัมผัสชีวิตนะพี่น้องทางบ้านนอกส่วนลา้ายมีแค่เข็ดนอกจะดังมีแต่อันนี้แหละดังพื้นบอลิสู์แบบว่ามีทานนะกคอยากดังอยู่เพราะทานอยากอยากเนาะดังอยู่ ผ่าเพื่อนพี่น้องี่เกบเบิง่งที่กัดที่ผ่าไปคายกับเกียเก่ยวเกียเก่ยวเกี่ยวเกี่ยวเขาคลิปหน้าทุกคนม่ามวลาเฮาสิเฮาสิพ่าทุกคนไปเบิ่งนอ้อง่นตักนาำห้วยเนาะ

มันยากนักเนาะแมนพื้นดิบพื้นดิบนักแบกจักเทืานี่มาจากป่าหาเทือหาเท่อแมนโอ้ซัมี่ดังได้ฮอดบ่เดือนฮอดฮอดบ่อซัมมี่แมนถือว่า ด้นเติบนะทุกคนหอดเป็นเดือนน่องเป็นไรส่วนกับเีือนน่องอยู่ใกล้ปะทางหลังบ่ใกล้บใ่บกใกล้ปะไหนนะ่ติดบ้านสบายเลยทุกคนแล้วมือนหนาน่องคืนเก็บเฮาสิลองทายให้เบึงเนาะว่ามือหนึ่ง พิ <ih az violin Legisl acy> ่นได้เงินจักบาทเกือบแสนนะพี่น้องแสนกีบเนาะบ่แม่นแสนบาทแสนบาทนี่สิบ่งทุกคนาเลก็ยังบ่ทันเคยเห็นตัวเงินแสนบาทจ้ะบ่ได้ตาข่าวลเด้อทงบ้านเนาะายัง บบม,ม,มินดาบิซีแถวไก่แถวถั่วแดงประมาณนั้นซีในตัวเมืองมันมัยแมน่นติดตามแล้วทุกคนเพราะว่าบูหูเป็นยังขึ้นซีบอดิตามเลยว่ามันเมือ่อยมันบ้ามันีห้องซีแน่ก็เลยซีเอาอตัดเปลี่ยนกันเดลย,ยพี่น้องเนาะเปลี่ยนกับน้องคนนี้เบาเลี่กะนผมมียังพี่น้องมีแต่ ช่วยเหลือเนาะช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือไปถ้าบ่เฮ็ดกะจําเป็นเนาะช่วยพ่อแม่เนาะแม่นบ่แม่อือเอาบาดอ้ายได้ลูกผู้อผู้ชายเด้เจ้าบ่อยู่บ่กะอีตนอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นลูกผู้หญิงเนาะน้อยๆกะ ใครแน่แต่น้องน้องพนว่าสำเนียดังได้ดังได,เเดนเน้เป็นเดือนพู้เล่าทุกคนเนาะเป็นเดือนพนวา่ากัใบใครแน่แต่ว่าพื้นท่านแหงเขาต้องเอามาตากแดดไว้ก,ก่อนนะพ่อนพี่น้องจังสิได้มาดังเนาะคือเห็นอะไรสวนกาแฟเพื่ออยู่ด่านหลังยังทันสุกทุกคนตาสุกบาเลซิมาไทาย FC เบิ้งอีกเด้อเก็บกาแฟว่าเพิ่นได้มือหนึ่งจักแสนแสนกีบ แสนกีบจัก10,000 20,000อันนี้ก็ทันหูเนาะยังดนบ่กะว่าสิได้เก็บกาแฟดนยังดนยังเฮิงเติบเนาะอือมื้ออื่นถ้าวางถ้าน้องไปตักน้ําไอ้ขอไปถ่ายได้บ่ให้ FC เพิ่นเบิ่งการเป็นอยู่เนาะได้เนาะอ๋ออันทุกคนมื้ออื่นพุ่นแหละถ้า บาเบลเล่วางมีเวลากัสิมาเฮ็ดคลิปน้ำนองคนอีกเนาะบางทีกัษย์สื่อสะไลมาให้เพิ่นอันนี้บาเบลเล่ยังบ่ทันสื่อลืมได้แล้วบ่สะไล่ยังสะไลล่างถวยทุกคนเพิ่นยังทันมีเด้มื้อนนั้เพิ่นล่างบาเบลเล่ลงก็ล่างด้วยมือกะอีตนอยู่เนาะบ้านเพิ่นกะยังทันรู้วิธีแก้พี่น้องเบิ่งนี่อีกสี่กับบางทีโอ้ยจะไปยุ่งเลยเด้อของดีเพผนว่าแต่ของดีของหายเลยยังทันหูเนาะพี่น้องแต่เบิ่งบัดเพลินใหญ่พไปเลยนี่ก็สิบหก สูงออกสิบเจ็ดนะพี่น้องกันง่ายเนาะแต่ว่าใหญ่กับแบบน้อยๆเห็นและอยู่ตามมานนอกบ้านหน้าใหญ่ก็คือเด็กน้อยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นคือสาวภายในเมืองเนาะอ่ะถ่ายคลิปนี่ก็วิมยังไลทุกคนเนาะทุกคนที่เข้ามาเบิ้งก็ช่วยให้กำลังใจน้องเพิ่นเลยรถกระแลนเลยพี่น้องให้กำลังใจเนาะไม่ว่าอีกตนเพิ่นเพิ่นก็นเป็น สามันออกมาหน่าลูกผู้หญิงผู้เดียวเห็ดเวียกนาะสซอยพ่อแม่เป็นลูกแบบกระตันยูพี่น้องกาไหวกนคขิดหนาพี่น้องเนาะแต่ไปอีฟซีอยากสวยเหลือเพื่อนก็ได้เนาะเอากายินดีเนาะเป็นเครื่องเป็นของเป็นแนวใส่แนวกินกัได้เบิร์พี่น้องเนาะพอไปอีฟซีอยู่ทางใดทางสหรัฐหรือทางฟังไทยฝังล่าผู้หลเนาะขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะไหวประกันขีปหนาไอเมืองกอนด้อพว่ามันทำไหวปพะกันขีนสบายดี ยบไปไปพระกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะคำแล้วมืออื่นมือฮือบางทีวางเอาสิมาทายวิธีชีวิตน้องคนต่อทุกคนไปสบายดี